สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่ตลาดบางแคนะ เดี๋ยวจะพามาหาซื้อของกินกลับไปกินที่บ้านนะครับ แต่ละร้านที่จะพาไปซื้อเนี่ยขายมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูกันว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับ ไป นี่ร้านแรกเดี๋ยวเรามาซื้อร้านกล้วยทอดเลยนะครับ ที่ขายมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีนะ มีอะไรเหลือบ้าง เอาข้าวเม่า เอาขนมฝักบัวครับ แล้วก็ซาลาเปาด้วย อย่างละสามชิ้น ร้านนี้นะ อยู่ตรงไฟแดงเลย มีกล้วยทอด มีมันทอด ข้าวเม่า ซาลาเปา ขนมฝักบัวนะครับ นี่นะ
ทีนี้ก็เอากล้วยทอดมันทอด
ไม่เอา เอาแค่นี้
เอาแค่สามอย่าง
ใช่
ไม่ตัวเองพูดเฉยๆใช่ไหม
ครับ พูดเฉยๆ
<laughs> พูดเฉยๆ
กิ กินไม่หมดแล้วแค่นี้
อ๋อค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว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 ป้าแถมให้แต่มันไม่ได้
ครับ
เอาเนี่ย พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
ได้ นี่
เคยมี
เขาแถมให้ด้วย
เคยมีคนขายส้มตำนะ เขาก็บอกว่ามีน้ำตกมีคอหมูย่างเขาอ่านใช่ไหม
อ๋อ
แล้วน้องก็
บรรยาย บรรยายไง
พอแล้วน้องเขาก็ทำ
อ๋อ
พอทำเสร็จ
เออ
เขาอ่านเฉยๆ
อ๋อ
<laughs> แต่เขาไม่กลับมานะ
ครับ นี่ได้มาแล้ว ไปร้านที่สองกันต่อเลย เดินตรงไปเลย จากไฟแดงนะครับ ผ่าน เอ็ม อาร์ ที เราจะไปตรง อู่รถเมล์ท่ารถเมล์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรขายกันบ้างที่ขายมานานไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีอ่ะ ไป นี่ เรามาในโซนตลาดแล้วนะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเป็นท่ารถนะครับ นี่นะ ลงจาก เอ็ม อาร์ ที มาตรงนี้ก็ได้นะ นี่ ร้านกุ้ยช่ายร้านนี้ก็ขายมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีนะ เอาสี่เหลี่ยมสองอัน
ครับผม
นี่
โอเคทำความคุ้มต้องฝา
กรอบๆนะสี่เหลี่ยม
อ๋อพวกพวก ลำไหล
เขาขายถึงประมาณทุ่มหนึ่ง
นะ
ขายถึงประมาณทุ่มหนึ่งใช่ไหมเฮีย
มาทุ่มมั่งหกโมงมั่งแล้วแต่หมด
อ่า ขายมานานแล้วเจ้านี้
ตัวนี้ไม่เงียบหน่อยทางจะ
อ๋อ ชิ้นละสิบบาทนะ สองชิ้นยี่สิบนะครับนี่
ครับ ราคานะตอนนี้นะ
อ่า ราคานะตอนนี้ อ่า โอเค ไปเดี๋ยวไปร้านอื่นกันต่อ ขอบคุณมากครับ
ครับทานให้อร่อยนะ
ครับ เดินเข้ามาข้างในหน่อยนะ จะมีร้านขนมปังนะ อันนี้ก็ขายมานานไม่ต่ำกว่าสามสิบปีเหมือนกันนะครับ บางรายการเขาหมดไวนะ เดี๋ยวมาดูว่าเหลืออะไรบ้าง นี่ Toffee cake เอาสามชิ้นครับ แล้วก็โลกาแฟเหลือกี่อัน อันเดียวเหรอ โลกาแฟชิ้นเอา แล้วก็วานิลาสองชิ้น นี่ อันนี้เมนูแนะนำเขา ร้านก็ทำไม่เยอะนะ ประมาณนี้หมดไว ประมาณนี้ เท่าไหร่ครับ
เป็นหกสิบหกค่ะ
หกสิบหก ได้มาเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปร้านสุดท้ายกันต่อ ดูว่าเป็นซื้ออะไรกันกลับบ้าน ขอบคุณครับ นี่ตรงนี้จะเป็นท่ารถนะ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปเลย มันทะลุออกไปได้หลายทางนะ ถ้าใครสงสัยว่าร้านอะไรอยู่ตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ สำหรับใครจะตามมาซื้อแล้วว่าหาร้านไม่เจอ คอมเมนต์มาถามกันได้ มันเดินทะลุถึงกันได้ เดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจะไปเนี่ยของเขายังจะมีอยู่หรือเปล่า เพราะเขาขายแต่เช้าแล้ว ป่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเราซื้ออะไรกลับบ้านกัน ทะลุมาออกตลาดนะครับ
ร้านแม่ปุเต้
เราจะเดินผ่านตลาดไปนะ โอเค ใครที่ว่าดูในคลิปแล้วงงว่าร้านอะไรอยู่ตรงไหนก็พิมพ์มาถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกจุดให้ แต่ถ้าเกิดใครเคยมาเดินตลาดไม่น่าจะงงนะ สำหรับคนที่ไม่เคยมาเดินแล้วงงว่าเอ้ยหาไม่เจออะไรก็พิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับ
เฮ้ยไปจ้า
นี่เลย เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะ
สวยหวานเจี๊ยบอร่อยต้มระหว่าง
นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อหมูทอดลูกชิ้นทอด ปีกไก่ทอดป้าตากันนะครับ ตรงนู้นเลย นั่นนะ เราไปดูว่าปกติอ่ะปีกไก่อ่ะเขาจะหมดไว ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า ไม่งั้นก็ต้องรอ ซึ่งผมจะไม่รอ นี่นะ เห็นป้ายมันก็เขียนว่า
ไม่ใครร้อง
หมูทอดป้าตา แต่ผมชอบปีกไก่มากกว่า ไปดูกัน วันนี้มีปีก จ่ายตังค์เขาก่อน
อ่าบอกว่ามันจำหน้าไม่ได้
ถ้าไม่มีก็ต้องรอนะ ใครมาไม่ตรงรอบก็ต้องรอก็ทอด คิดเงินนะครับ
ไก่ ร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
หมูทอดเนื้อ
นี่ หมูทอดได้สามห้าเก้า สามร้อยห้าสิบเก้า อันเนี้ยไม่มีได้
นี่คือราคาเขา
ลูกชิ้นอะไร
ป้ายราคาตามนี้เลยนะ
ขาหมูฝั่งโน้นค่ะอ๋อหมูฝั่ง
ได้มาแล้ว
รอตังค์
ได้ครับ
สามร้อยเก้าสิบเก้านะคะ
ขอบคุณครับ โอเค นี่สรุปวันนี้ได้มา ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยหรืออะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาถามได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายที่ไหนอ่ะ ไหนจ้า
ใช่